อ่าสวัสดีครับเจ๊แพร
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่นะครับก็หลายๆคนรอคอย เจ๊แพรสาย
สายลับเจ๊แพร
ทางไกล
เออสายลับทางไกลเจ๊แพร
สายลับทางไกลเจ๊แพรนะก่อนที่จะปล่อยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยผมอยากถามความเป็นไปเป็นมาหน่อย
สถิติ
สถิติ
ที่ผ่านมา
ส สถิติ ไอ้งวดงวดแรกนั่นที่ให้มานั่นคือ วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ออกศูนย์เก้า
ครับ
ครับ
งวดที่สองห้าล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ออกหาสอง
อืม
งวดที่สาม ที่ผ่านมาบะหัน วิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ออกศูนย์หกให้ศูนย์หก
ครับ
งวดนี้ ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็สิออกตัวไหนล่ะครับ
อ่ะวิ่ง
กะสิออกอยู่ในนี่ละจ้า
อยู่ในหานี่ละ
ไม่ใช่
<laughs> ได้หาละจ้า
อ๋อ
เฉพาะเลขวิ่งนี่
รอคอสายลับทางไกลเจ๊แพรเนี่ย
เฉพาะเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดจ้า
ปีทั้งปีไม่เคยผ่านจะ
อืม
สิพลาดอยู่เที
ปีหนึ่ง
นะ
ยสองเทีย
อื
อืมปีหนึ่งสิพลาดประมาณงวดสองงวด
ม
จ้าเฮาก็บ่รู้ว่าสิงวดใด
ปีหนึ่งมันจะมียี่สิบสี่งวด
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่งวด
งวดเออ
จ้า
อ่า
จะพลาดประมาณงวดหนึ่งหรือสองงวด
นี่ตามจนเจอแล้วนะครับ ผมตามมาจากสุรินทร์นะ
อืม
อืม
งวดนี้ได้ตามแล้วได้ตามอุตส่าห์มานอนรอตั้งแต่เมื่อคืน
เพิ่งเจอ ตามแล้ว นอนรอครับ ผมนอนรอแล้วเนี่ย
นอนรอกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่า เอ๊ะ
ดิ่งจากดิ่งจากสุรินทร์
แต่ เจ๊แพรบอกว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนต้อง ปิดหน้าปิดตาใส่
เออ
เขาถามตลอด
ไปใส่เขาถามตลอด
เอฟซีเยอะเอฟ
มีแต่คนถาม
ซี เยอะ
เอฟ ซี หลายเลยเนาะ
จ้า
โอ้ อ่ะ
อิสราเอลก็โทรมาถาม
อืม
อิสราเอลก็โทรมาถาม
อิสราเอล
จ้า
มันคนละรับกัน
ป้า
เขาเขาถือทุกงวดคือกัน
เนาะ
อ่า
เขาเขาว่าติดตาม
เขา
อ้าว
อืม
ถือน้ำเจแพ้นี่
จ้า
ครับ
อืม
เขาบอกว่าให้ส่งให้โดยตรงเพราะว่าเขา เขาลบตะลูกระเบิดกับลูกปืน
บ่มีเวลาได้เบิ่ง
<laughs>
ไม่ได้เบิ่ง
อืม
เมื่อเช้านี่กับเฟซมาหา
ส่วนมากก็จะมีโชคสองตัวหรือสามตัวครับ
สองตัวจ้า
สองตัว
สุด
ลางเทียมันก็เข้าสามตัวมันก็ถือโตด
ครับ
อืมครับ
อืมถือโตดแต่ตรงเนี่ยบ้านพ่อเลยแต่ว่างวดนี้อาจจะตรง
ตรงยัง ครับ
อาจจะตรง บ่
แต่โต๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่โต๊ดมีอยู่เนาะ
จ้า
ขอของใจอยู่อันหนึงว่าหั่น ได้ยินว่าอิสราเอลนี่แม่นนั่นสายลับอิสราเอลบ่
บ่จ้า
คนละคน
คนละคนจ้า
โอ้
คนละคน
อันนี้อันนี้เพิ่นเป็น
คนละคนจ้า
คล้ายๆว่าแรงงานที่เขาทำที่นู่น
เอฟซีเนาะ อ๋อแต่ว่าเพิ่นอยู่อิสราเอล
อ่าเขาไปทำงานที่นั่น
บ่ได้เกี่ยวกับเด็ก
ใช่
คนไทยไปทำงานที่นู่นเยอะ
อิสราเอลเด้อพี่น้อง
เขาเขาติดตามมาเขาถึงมานำสองงวดแล้ว
อืม อืม
อืม
เขาว่าถึงสุงวดเลยพี่พี่ส่งให้ในเด้อเขาบอกว่า
ครับ
อ๋อเพิ่นอยู่ในกลุ่มไลน์บ่
ซี่
อ่า
จ้า
อ๋อเพิ่นทักมาทางไลน์เนาะ
เห็น เห็นออกคลิปแรกๆเลย
จ้า
อืม
เจแพรมั่นใจที่ ห้า นะ
ก่อนหน้านั้นเจ๊เจ๊แพรปล่อย
ไอ้เลขไอ้งวดแรกไอ้เก้าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์มันออกศูนย์เก้า
ไม่ไม่
อืม
ครับ
งวดที่สอง ห้าล้านเปอร์เซ็นต์มันออกห้าสอง
ครับ
อืม
งวดที่สามศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ มันออกศูนย์หกงวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
มันจะออก
นี่
ยังจะมียังจะ
ห้า
นี่แหละเห็นเห็นเห็นได้ว่าห้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละไอ้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
มีห้าอยู่อ่ะ ฮะ
เออ
นี่คืออะไรนี่อยากรู้แล้วนี่
ก่อนหน้านั้น เลขวิ่งไง
มีตัวไหนบ้าง
เลขวิ่งค่ะวิ่งเลขวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อื้อหือ
วิ่งไม่เคยพลาด
ห้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
หมายถึงว่าถ้าให้วิ่งตัวไหนก็จะ
เดี๋ยว
ล้านเปอร์เซ็นต์ไง
เออ
อย่างให้ห้าวิ่งห้าก็คือห้า
มันก็บ่ฮู้ว่าสิบนล่างเด้อจ้าเพราะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็นั่นแหละ
ว่าเพิ่นต้อง
เออ
ต้องต้องจับ
นั่นเอา
ถ้าให้วิ่งศูนย์ก็
ต้องจับดูว่าเจ๊เพยิ้มมันไหนไง ห้าห้าศูนย์ไหม
บ่แน่จ้าบ่แน่จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แหละรู้วันนี้ปล่อย
เป็นเป็นเป็นเลข
เออ
คำนวณหรือเลขอะไรครับที่ได้มา
เขาให้มาค่ะเขาให้มา
โอ
ก็
้
เลย
ไม่รู้ว่าเขาคำนวณหรือยังไง
เขาฝากรับมาจากทางไกล
ทางไกลตั้งหากจ้า
ให้เป็นเจ๊แพรเนี่ยเป็นสายบุญ
จ้าสายบุญเพิ่นบอกว่าให้
เพื่อแบกให้ เอฟ ซี
ไปบอก เอฟ ซี ให้ถือเบิดเลย
ครับ
อืม
อ้าวบอกมาจะเขียนแล้ว
อ่าเขียนเขียนอ่าอ่าอ่า
เลขหลัก เลขหลักนี่คลิปออกไปแล้ว
ใช่
กับเลขวิ่งนี่ออกไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูจับคู่
จ้า
เลขหลักมีตัวใดบ้าง
จะจับคู่ให้
อ่าเลขเลขหลักนี่มีศูนย์กับ
เลขหลักมี
มี
หก
ศูนย์กับหก
อ๋อเลขหลักมีศูนย์กับหก
จ้า
ป๊าด
เอามาจับ จะเอามาจับกับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแอดประวัติเริ่มจับจุดได้แล้ว
จะเอามาจับกับห้าล้านเปอร์เซ็นต์ไง
อ่า
เออก็เอามา ห้าล้านเปอร์เซ็นต์เอาซ้ำนั่นก็พอแล้วปะ
แค่นั้น
เอาจับคู่ให้เจ๊แพรบอก
<laughs>
เอฟซี
วิ่งนี่ห้างวดนี่
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อ่าห้ามาอีกเด้อพี่น้องงวดนี้
ครับ
อ้าวสามตัว
มันสิมี
สามตัว
สามตัวมี
ขอสามตัว
ช้าๆนะครับ
ห้าหกสอง
อ่าห้าหกสอง
ซาๆครับ
เอาห้าหก
ช้าๆเดี๋ยว
เย็นเลย
สองนึกว่า
เขียนนะครับ
เอฟซีเด้
ห้าหก
อ่า
อ
อ่ะ
เอฟ ซีเขียนไปพร้อมกัน
ศูนย์
โตโตร้องมาเด้อค่ะ เก้าศูนย์สาม
โอ้
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
หาล้านเปอร์เซ็นต์มันสิมีอยู่สี่ตัวจ้ะ
จดจดด้วยนะครับจดด้วย
อืม
ห้าศูนย์ห้าสามห้าห้าห้าหก
ช้าๆครับช้าๆเดี๋ยวเอฟ ซี ฟังไม่ทัน
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งอันห้าล้านเปอร์เซ็นต์มีมีมีตัวใดนะ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์มีห้าศูนย์ห้าสามห้าห้าห้าหก
เฉพาะ
เฉพาะห้า
เฉพาะห้า
เฉพาะห้านะ
เด่นที่ห้า
เฉพาะหลักห้า
คือคือเอามาจับ
ให้เน้นห้าหก
อ่า
อืมห้าหกตัวนี้เน้นเม็ดเดียวอ่าวงกลม
อ่า
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์มีอยู่สามตัวนะจ้ะ
สี
ครับอ่าคราวนี้ชุด
อ๋อ เลขหลักนี่เนาะ
จ้า
ศูนย์
มันมีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้า
มาอีกรอบหนึ่งครับ
เน้น ไอ ศูนย์มาก็คือศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าเด้อจ้ะ
อืม
แล้วชุดสามตัวหลักศูนย์แล้วครับ
เอ้า อันนี้อันนี้มันคือมีหาศูนย์แล้วคือมีศูนย์หาอีก
เอามันกับมันมันมันคนละมามาคนละหลักไหมพี่
คนละศูนย์คนละหลักไง จะไม่เข้าใจบอก
อ๋อคนละหลัก
นี่หลักหลัก
จ้า
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ห้าเปอร์เซ็นต์กับหลักศูนย์ยังไง
อ๋อเอาเอาเขียนไปบทนี้แล้วเนาะ
จ้าให้เพิ่น
ศูนย์นี่เน้นตัวไหนครับศูนย์นี่ หลักศูนย์
ศูนย์นี่เน้นเน้นคือศูนย์ห้าเด้อจ้า
ศูนย์ห้า
เน้นที่สุดศูนย์ห้า
อ๋อ
จ้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมสีแดงแดง
ครับ
วงกลมสีแดง
ขีดก็ได้
วงกลมเลย
ๆวงเลยแหละ มันจะได้ชัดเจนอ่า
หลักศูนย์เน้นที่ศูนย์ห้า
จ้า
ครับ
หลักห้าเน้นที่ห้าหก
จ้า
อ่ะท่านผู้ชมก็รอคอยกันนานแล้ว
อ่ะเขียนแล้วเรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยวพี่น้องที่รอเบิ่งด่วนผู้ใดเขียนไปพร้อมกันบ้างกันก็ได้แล้วตัวเลขอันนี้เขียนอย่างเร็วคือกันเด้อพี่น้อง
อ่าโชว์เลยครับ
เขียน กากระดาษก็ถือไอ้ตัวตัวเน้นเพิ่นเล่นตกขอบไปหน่อยนึงเด้อห้าหก
อืม โอเค อ้าว
ตกขอบไปนิดนึงนะครับห้าหก
นี่เด้อจ้า
อืม
เบิ่งเอาเด้อจ้า เบิ่งเอาเด้อ เป็นแค่แนวทาง
ครับ ผิดถือก็จะว่ากันเนอะ
ถือว่าถือกับว่าจะว่ากัน
ครับบอกเป็นแนวทาง
งวดหน้าก็สิให้คือเก่า
อืม
งวดหน้าก็สิให้อีกคือเก่างวดนี้สิถืออีก เอฟ ซี สิถือหลายอยู่
โอ้
อืม
วันนี้ว่าไอทีมถืออะไร
ตัวเน้นๆเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดว่าหลายตัวก็เอาที่เพิ่นเน้นๆให้เนาะก็คือห้าหกกับศูนย์ห้า ส่วนสามตัวนี่ก็มีอยู่สองหางห้าหกสองแล้วก็เก้าศูนย์สาม แต่วิ่งนี่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
บนรางเด้อจ้า
หยิบจับ
จะว่าจะบนจะว่าเป็นราง บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อแต่บน
อืม
ให้เอาบนรางนำเด้อจ้า
ตัววิ่งนี่เนาะ
จ้า
ครับ
เพิ่นเพิ่นติดตามเพิ่นเพิ่นซื้อแต่บนบัดนี้มันออกราง
สรุป ไม่ หลับหลับทำ
ครับ
ก็เลยอยากให้ซื้อบนราง
อืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะก็สรุปของเจ๊แพรนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ
จ้า
อ่ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลัก
ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกหลักนี่ตั้งให้ตั้งศูนย์กับหกตั้งแต่แรกแล้วนะ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็บอกว่า ห้า ล้านเปอร์เซ็นต์ทำไม ต้องถามกันนักหนา
อืม
ห้า กับศูนย์เขาก็ให้แล้ว ห้ากับศูนย์
อืม
ห้า กับหกเขาก็ให้แล้วอยู่ในนั้นเอง
อืม
อืม
นะทีนี้มาจับคู่นะครับก็จะมีสามตัว ห้า หก สอง ห้า หก สอง ตัวเด่นๆนะตัวแดงๆเด่นๆเลยนะห้า หก สอง แล้วก็ เก้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม เนาะนะครับ
จ้า
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่บ่ต้องฟังหลาย
อืม
ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า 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 หก นะครับอ่ะนะครับแล้วก็ศูนย์เนี่ยจับได้ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า และก็ศูนย์ เก้า เนาะนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊แพรนะครับที่มาแบ่งปันนะครับให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ตอนนี้รู้สึกว่าติดตามกันเยอะ เอฟ ซี เจ๊แพรบอกว่า
รอรอกันเยอะ
อืม
อย่าพึ่งไม่ไม่ต้องโทรแล้วรอรอรอดูคลิปอย่างเดียวรอดูคลิปอย่างเดียว
อืม
เนาะโทรมาก็ไม่ได้เลข <laughs> ได้แต่ห้าล้าน
อวยพรให้
บัด
เปอร์เซ็นต์คือ
ตามนัด
ให้ เอฟซี
เก่า
ถือหลายๆเด้อจ้าเด้
อ่าอวยพรให้
อ
เอฟ ซีจักหน่อย
อ่ะ อวยพรแน่งวดนี้
อืม
ให้ถือคือเก่าละจ้างวดหน้าก็สิให้อีกคือเก่า
อ่า อ่า
กดติดตามนะครับ เจ๊แพรรับทางไกล
อ่า กดติดตามเจ๊แพรนะครับรับทางไกลนะครับขอบคุณเจ๊แพรมากเลยคร
ครับขอับคุณ
สวัสดีค่
บสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ับ
สวัสดีครัับ
บ